อยากทำงานกับนักแสดงคนไหนอีกบ้าง
เดี๋ยวครับ ที่ ฮะ อะไรอ่ะ
อยาก
อยากทำงานกับนักแสดงคนไหนบ้าง
ใช่
ก็ทำได้ทุกคนนะ ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็ก็รับหมดครับผมอยากเจอกับ กับนักแสดงทุกคนเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็น มาตอนไหนวะเนี่ย อ่ามาดูคอมเมนต์อ่ะอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
ครับ
คือจะไม่มียูโรแล้วในเนี้ย
ตอนนี้พี่ยูโรคุยอยู่กี่คนครับ
ตอนนี้คุยคุยกับแฟนๆประมาณหกร้อยกว่าคนครับ
พี่ยูโร พี่ยูโร กำลังคบหาอยู่กับใครครับ
คบหาอยู่ใครคบหาอยู่กับ อ่านี่ผมขอไม่ขอพูดแล้วกันนะครับก็มาเข้าขนาดนี้แล้ว เฮ้ยใครทักมาวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ลดเสียงลดเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดปิด
มันโป๊ะมันโป๊ะโป๊ะ
ปิดแจ้งเตือนก่อน
วงการบันเทิงจริงๆ
ยูโรเล่นกับมุกดาได้ไหม
ฮะ
ยูโรเล่นกับมุกดาได้ไหม
เล่นอะไรล่ะ
นะเล่นละครดิเล่นละคร
ฮะ ก็เล่นมาแล้วไม่ใช่เหรอม่านอ่ะ
อ่าเคยเล่นแล้วครับเคยเล่นกับมุกดาเคยเล่นกับมุกดาสองเรื่องแล้วครับก็มีมัทุรสโลกันกับดวเออไม่ใช่
ม่านบังใจ
ม่านบังใจ อืม
ดวงใจขบฏ
ดวงใจกบฏมัทุรสโลกันอืมเคยดูไหม
อ๋อเป็นเป็นซีรีส์ต่อ
เป็นซีรีส์ต่อกัน
ใช่
แต่
ดูดิทำไมไม่ดูอ่ะ
ดู
ที่ ที่ที่เป็นที่แกเป็นทหารเนี่ย
ผมผมเป็นตำรวจ
อ๋อ
ที่ผมสั้นๆน่ะนะ
ผมยาว
เอาเหรอ สับปะรด
บักนัด
น้อยหน่า
บักเขียบ
คิดไม่ออก เออโอเคเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ
อ่ะ โอเคนะ
เอาเอาเอาสักสามคนไหมครับ
อ่ะโอเคเอาแล้วไปก่อน
โอเคมา
อ่ะแอปเปิล
แอปเปิลก็แอปเปิลบักแอปเปิล
แตงโม
บักแตงโม
มะม่วง
บักม่วง
น้อยหน่า
บักเขียบ
ยูโร
บักฮา
วะ
นี่เป็นไง มึงดูมึงดูการเล่นเนี่ยดูเพื่อนแกต้องดูฉัน เป็นไง เป็นไง
คือการขำฮาโอ้ทีมงานทางขี้แตก
อ่าบอกแล้ว เราตั้งใจมาแล้วก็ต้องมีมุก
เออไป